พอดีย่างมาเห็นยายท่านั่งเด็ดผักกระเดา เหยียบน้ำเด้เห็นป่ะ เดี๋ยวเนี่ย
เหยียบน้ำเด้เหรอ
เราอยากเหยียบน้ำเด้
กระเดาเด้อพี่น้องเด้อไว้ที่กระปนเด้อ
พอดีแล้วบ่ต้องเอาออกดอกยอดอ่อนๆนึง
มันก็บ่ไปกินกันนั่นนี่แหละ ไปไว้ที่นี่ละ
เห็นมันอันนี้เด้
ก็ลวกกิน ผักหญ้าไปซั่นละ กินมันก็กินไปจังซั่นล่ะ โตเทพ
สวัสดีจ้า กีบเราทำความสะอาดเฮียน ถูบ้านจ้า เราเป็นคนมักความสะอาด มักทำความสะอาดได้จ้า บ่แม่นว่าให้เราเฮ็ดเด้เราอยากเฮ็ดเราเป็นคนมักทำความสะอาดมักสะอาด มักทำความสะอาดบ้านมักน้ำห้องน้ำอีหยังน้ำเสียผ้า บ่หอมบ่ได้เด้เสียผ้า เฮียนมื้อนั้น สีดอยู่หั่นล่ะสเปรย์ มักความหอม บ่แม่นเป็นแต่อยู่นี่เด้เป็นตาใดตาไร อยู่เมืองนอกกันมีแต่เราเฮ็ดคนเดียว
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ได้ส่งมา ตัดฟืนลงเตามากินข้าวเที่ยงกันเลยนั่งพักผ่อน ไปเนี่ยทุน มาเด้อกินบะขามบาทเนี่ย
ตอนนี้ใจถึงบังคับ แต่กินเป็นหน่วยเลยมันแสบ
โอ้ยใครอยากน้ำลายไหลมาแล้ว
ตัดเครื่องสักกัน
ปุงลุงปุงลุงปุงลุง
บ่โหยดปานใดมื้อนี้ใส่น้ำตาลบ่
เฮ้ยไปหุ่นตกร้านแม่นี่ให้ลูก
อ๋อคือว่ายน้ำมันหนีคือว่ายน้ำ คว่ำเลย
บ่แม่นน้ำตาลเด้อสมอยู่
นี่กันนะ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 เจ๊เนี่ยเจ๊เนี่ย เจ๊ไปไหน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 
ตาซื่น
เจ๊ไปไหนเจ๊
ตาซื่นปิ้งเลยพี่น้อง
กำลัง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 
แซ่บ
โดนตัดมาหันมา
เอามาสูบน้ำดอกไม้ ไม่เอียงดอกบินอยู่
ครับผมสม
มันเท่าตา อันนี้ท่านเนี่ยแกเนี่ย เฮ้ยรุด
โอ้ยมาลังเหยียบไป เหนียวมือมือว่าเจาะคืออะไรเลย เอ๊ะแบบ มัน
ทำไมไม่กินแต่ดิ ป่ะมา น้องมา
จุเจ๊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  ไอ้จุเจ๊จุเจ๊จุเจ๊
กินไหม กินไหม
นี่ป่ะ
อืม
อืม
ไปบ่ บ่
อ๋อโอ้ยยังไม่กล้าครับ
โอ้ยหอกนะการ ผมเคยประเทศนอก
เป็นตัวประเทศนอก มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ้านเฮามันมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งประเทศไทยหลายส่งออกแล้วกลับมาขายเมืองไทยก็
บะปึงบึงบะปึงบึง
แต่เรื่องนอก
บะปึงบึงบะปึง
ที่จังส่งยินรีไว้ ผลิตอยู่ประเทศไทยเด้ตีตารีไว้ส่งออกนอกกลับมาขายประเทศไทยเป็นของนอกซ้ำ
ว้าย
ตั้งแต่โรงงานอยู่ประเทศไทย
เฮ้ย โอเค
มันเนี่ย อะ
เจ๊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 โอเค ขวา โอเค ขวา ขวา โอเค
โทษพี่น้อง เค็ดแคว
เออ
ชีบอกให้
เอาเลยจะลงไปแก้ใหม่ได้แก้อีกสองเที่ยวพอดีใกล้ไปครับลูก
เยอะจ้ะ เยอะจ้ะ มันโดนไงบ่ เจ๊คือซาเล้ง แซ่บจะคำกันเด้อ จะแซ่บให้
ครับหนึ่งก็จบเลย
มา เนี่ย ได้ใจ
ก้มหน้าลง
ตาแตก
สมของแท้เลยแล้วอะค่ะ
ไม่ได้หรอก แบบ แซ่บ ตาใด เดี๋ยวเนี่ย
เจอเสียบอยาก
แซ่บดีป่ะ แซ่บแซ่บ
ซื่นเลยตีนอนตัดฟืนลงเตาซื่นเลย
รุ่นนี้เราไปกินเยื่อมทั้งดงแน่ มันแห้งครับฮะแซ่บ เขากินทั้งดง กินทั้งบานซ้ำเนี่ย
ทั้งบ้านซ้ำนี่ทั้งหลงซ้ำใดไป
ได้ใจ ไปทั้งดงนี่มั้ง กินแท่นเขาเนี่ยย่ำไปทั้งดง
แง่หิว
มะขามหน่วยหนึ่งต่อ น้ำขวดหนึ่ง <laughs> แซ่บคืออย่างนี้ไหม
เห็ดผักบัว
มะขามหน่วยหนึ่งต่อน้ำขวดหนึ่งเวลาเขาไปกินทั้งดง
เอาไปให้เฮ็ดส่องให้ยายทรงซื้อส่องไม้ยายทรงผ้ากิน
อร่อยมาก แห้ง ได้ไหน แต่ละคำคำคำค่ะ วันนี้ไปเอาฟืนน้ำกันแล้วมันต้องเต่า